หนึ่งโดนคดีด้วย
โดนตักเตือนด้วย
โดนตักเตือนโดนขู่
ก็เลยเลิกดีกว่า
แล้วมันไม่ใช่แค่นี้
ติดตามความคืบหน้าการสืบสวนคดีแตงโมของทาง DSI ค่ะ ภายหลังอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมีการอนุมัติการสืบสวน ซึ่งขณะนี้ได้มีการเปิดประชุมครั้งแรกของคณะพนักงานสืบสวนไปแล้วนะคะนำโดยพันตำรวจตรีณัฐพล ดิษยธรรม ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ในฐานะหัวหน้าคณะสืบสวนคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาหรือว่าแตงโม โดยทางพันตำรวจตรีณัฐพลเปิดเผยก่อนการประชุมว่าสำหรับวาระการประชุมก็จะมีการแบ่งหน้าที่การทำงานภายในคณะสืบสวน หรือเรียกว่ากำหนดวิธีการสืบสวนสอบสวน เพื่อตรวจสอบข้อมูลตามที่ได้มีการสืบข้อมูลมาโดยเฉพาะ เน้นไปที่การตรวจสอบตามหลักนิติวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อย่างเช่นเรื่องของตำแหน่ง GPS บนเรือค่ะ เพื่อหาความเกี่ยวข้องของบุคคลอื่น รวมทั้งจะกำหนดกลุ่มพยานเพื่อสอบสวนปากคำ เช่นพยานผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชเป็นต้นค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมว่าโซเชียลเขาก็ยังคงกังขาในเรื่องของการเสียชีวิตของแตงโมอยู่นะคะ โดยเฉพาะเต้มงคลกิตติ์ค่ะ ก่อนหน้าก็เคยพยายามช่วยหาหลักฐานในคดีแตงโม อย่างล่าสุดเนี่ยเต้ก็ได้ไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ แถมยังพูดได้ว่าตนเองเนี่ยโดนขู่นะ ให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับคดีแตงโม ตอนนั้นเรายังมีตำแหน่งทางการเมืองอยู่ พร้อมโทรสั่งรัฐมนตรีได้แล้วก็มีการโทรสั่งของกล้องวงจรปิด กรมทางหลวงกรมเจ้าท่ากรมทางหลวงชนบทมหาดไทย ผมก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยประสานหมด แต่มีบางจุดที่เป็นของเอกชนเขาไม่ให้ ซึ่งจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เต้เขาไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหาหลักฐาน ก็ทำให้ถูกคนบนเรือเนี่ยฟ้องมา7กรรม แต่ศาลก็พิพากษาให้ผมชนะ คือยกฟ้องทั้ง3ศาล โดยพิธีกรก็ถามนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้เต้เนี่ยเลิกยุ่งเกี่ยวกับคดีแตงโมไปเนี่ยเพราะอะไร ซึ่งเต้ก็ได้เล่าว่าเราโดนคดีด้วย โดนตักเตือนและโดนขู่
แล้วสาเหตุที่ทำให้คุณเต้เลิกไปเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเหมือนกับว่าโดนคดีด้วย
หนึ่งคือ หนึ่งโดนคดีด้วย
โดนตักเตือนด้วย
โดนตักเตือนโดนขู่
ก็เลยเลิกดีกว่า
แล้วมันไม่ใช่แค่นี้มันมีตำรวจด้วยมันมีหลายๆคนเข้ามาเป็นองค์ประกอบของความกดดัน
หลายคนอาจจะบอกว่าพี่เต้หาแสงหรือเปล่าตอนนั้นอยากอยู่ในหน้าข่าวหรือเปล่า
คือถ้าหาแสงแล้วมาเจ็บตัวขนาดนี้มันคงไม่คุ้มมั้ง
อืม
หาแสงคือคนเราจะทำเรื่องพวกนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
หนึ่งมันต้องมีอุดมการณ์
อืม
สองมันต้องอยากหาความเป็นจริง
ก่อนหน้านี้เต้ก็เพิ่งจะออกมาอัดคลิปเล่านิทานพูดถึงคดีแตงโม โดยบอกว่าผมเนี่ยขอเล่านิทานให้ฟังก็ได้ เป็นเรื่องสมมุตินะ บางทีแตงโมอาจถูกใครพาไปให้ใครอีกคนหนึ่ง ปรากฏว่าชายคนนั้นเป็นรัฐมนตรี ชายคนนั้นมันแก่ แตงโมไม่พอใจก็เอารองเท้าฟาดหน้า พอเอารองเท้าฟาดหน้าก็เป็นเรื่องเลย
ผมอาจจะเล่านิทานให้ฟังก็ได้อะ บางทีเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องสมมุตินะเรื่องสมมุติแล้วกัน บางทีแตงโมอาจจะแบบ ถูก ใครพาไปให้ใครอีกคนนึงนะครับ เป็นเรื่องสมมุตินะฮะเรื่องสมมุติ นะครับแล้วปรากฏว่ามันแก่นะฮะ ชายคนนั้นรัฐมนตรีคนนั้นมันแก่นะฮะไม่รู้รัฐมนตรีคนไหนนะ มันแก่แตงโมไม่พอใจนะฮะเอารองเท้าฟาดหน้า พอเอารองเท้าฟาดหน้าเนี่ยก็เป็นเรื่องเลยนะฮะเดี๋ยวจะไปแจ้งความเป็นเรื่องเลยนะครับ แจ้งความนี่เป็นเรื่องสมมุตินะครับ เป็นเรื่องสมมุติไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องนิทานนะครับอย่าเชื่อผม นะครับ มันก็เลยจำเป็นที่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสั่งปิดมันแบบไม่มั่นใจว่าเขาจะพูดเรื่องของเราหรือเปล่า เพราะถ้าพูดขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องหลุดออกจากตำแหน่งถูกป่ะ มันต้องโดนมาตรฐานจริยธรรมปปช.มันต้องเสื่อมเสียเกียรติเสื่อมเสียชื่อเสียงอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นไปได้ ผมบอกว่าเป็นเรื่องสมมุตินะฮะเป็นเรื่องสมมุติแตงโมไหนก็ไม่รู้นะครับแตงโมไหนก็ไม่รู้ ก็มีคนเคยมีคนบอกมาแล้วกันนะฮะแต่ผมบอกชื่อไอ้คนที่บอกข้อมูลมาให้ได้ไม่ได้แล้วกันเป็นคนในวงอะนะฮะมันบอกมาผมก็ไม่เชื่อนะว่าเป็นรัฐมนตรีนะครับผมก็ไม่เชื่อนะ แต่รัฐมนตรีโรคจิตก็เยอะนะ พวกอายุเกิน70อะ โรคจิตก็เยอะนะฮะพวกรัฐมนตรีเกินอายุ70ก็เยอะนะฮะ โรคจิต อ๋ออาจจะเป็นผมไม่ได้บอกว่าเป็นรัฐมนตรีสมัยนี้หรือสมัยไหน คุณก็ไปหากันเองแล้วกัน